The Big Short หนังที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกของการลงทุนในหุ้นและระบบเศรษฐกิจมากขึ้น The Big Short คือภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงของกลุ่มนักลงทุนเพียงไม่กี่คนที่มองเห็นฟองสบู่ก่อนใครในช่วงก่อนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 เรื่องจริงของคนไม่กี่คนที่รวยเละเพราะเห็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เรื่องราวเริ่มจากไมเคิลเบอร์รี่นักลงทุนสายวิเคราะห์ที่พบว่าระบบสินเชื่อบ้านในอเมริกาเต็มไปด้วยความเสี่ยงเขาจึงตัดสินใจ เดิมพันสวนตลาด ด้วยการซื้อประกันว่าตลาดจะพังในขณะที่คนทั้งโลกยังมองว่าเศรษฐกิจเฟื่องฟู หนังเล่าเรื่องผ่านหลายมุมมองทั้งนักเก็งกำไรผู้จัดการกองทุน และนายหน้าการเงินโดยใช้วิธีอธิบายเรื่องการเงินยากๆให้เข้าใจง่ายผ่านภาพยนตร์ The Big Short ไม่ได้แค่เล่าเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจแต่สะท้อนถึงความโลภความไม่รู้ และระบบที่พังแต่ไม่มีใครกล้ายอมรับ อย่างเจ็บแสบและชวนคิด ติดตามต่อได้ที่ The Big Short เกมฉวยโอกาสรวย